ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากผ่านไปหลายปีชิงสุยยังคงจำเด็กหนุ่มร่างท้วมได้ทันที เขาเปลี่ยนไปไม่มากเพียงแต่ตัวสูงขึ้นและที่สำคัญกว่านั้นไขมันของเมื่อก่อนได้กลายเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้า เจ้าคือเจ้าอ้วนน้อย ชิงสุยมองเด็กหนุ่มและถามด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ เมื่อคิดว่าเด็กร่างท้วมที่เคยชื่นชอบเขานั้นค่อยๆกลายเป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งพี่ชิงสุย ท่านคือพี่ชิงสุย เด็กหนุ่มร่างท้วมตอบกลับอย่างตื่นเต้น ทุกคนตกตะลึงเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่มีใครทราบว่าสถานการณ์ในตอนนี้เป็นอย่างไร เมื่อรู้ว่าพระอสูรเรียกชิงสุยว่าพี่ชาย เด็กหนุ่มร่างอ้วนและผู้ก่อตั้งเป็นคนของนิกายวชิระอรหันต์ เพราะความสามารถของพวกเขาในการฝึกฝน ทำให้คนอื่นๆขนานพวกเขาว่าพระอสูร อย่างไรก็ตามเด็กหนุ่มร่างท้วมก็เคยผจญภัยในโลกกว้างมาก่อน เขาใช้เวลาฝึกฝนนานหลายปีและแน่นอนว่าเขาก็เคยผ่านการต่อสู้มากมายจนทุกคนยอมรับเขาในฐานะพระอสูร เจ้าคือเจ้าอ้วนน้อยจริงๆด้วย ชิงสุยตะลึง เขามองร่างยักษ์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าและรู้สึกยินดีอย่างบอกไม่ถูกเขาคิดว่าเขาอาจจะได้เจอเด็กหนุ่มสักวันหนึ่ง ตั้งแต่ที่เด็กหนุ่มจากตระกูลชิงไปพร้อมกับผู้ฝึกตนในนิกายพุทธองค์ทองคำที่บอกเด็กหนุ่มว่าเขามีคุณสมบัติที่จะฝึกตน ดูเหมือนว่าจะเป็นไปอย่างที่เขากล่าว ก่อนหน้านี้ชิงสุยสัมผัสได้ว่าเด็กหนุ่มเกิดมาพร้อมพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่เขาไม่คิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้เร็วขนาดนี้ ทั้งที่ยังอายุไม่เกิน 20 ปี พี่ชิงสุย ข้าเอง ข้าคือเจ้าอ้วนน้อยไง ข้าไม่มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมพี่ชิงสุยเลย ตระกูลชิงคือบ้านที่แท้จริงของข้า ดวงตากลมโตปริ่มไปด้วยน้ำตาแห่งความยินดีเมื่อเขาเห็นชิงสุย เพราะสำหรับเขาแล้วชิงสุยและตระกูลชิงคือครอบครัวของเขา แม้เขาจะมีอาจารย์ของตนแต่เขาก็คิดเสมอมาตระกูลชิงคือบ้านที่แท้จริงของเขาเสมอ เขายังจำวันเวลาที่เคยอยู่ร่วมกับตระกูล ชีวิตของเขามีวันนี้ได้เพราะชิงสุยที่รักษาเขาให้หายจากอาการป่วย เจ้าอยู่ในนิกายพุทธองค์ทองคำจริงๆด้วยก่อนหน้านี้ข้าได้ยินว่าเจ้ายินดีที่จะออกเดินทางไปพร้อมกับพระสงฆ์ที่บอกว่าเจ้ามีคุณสมบัติใกล้เคียงจะเป็นพระเจ้า ดูเหมือนว่าที่เจ้าเลือกจะออกเดินทางไปนั้นเป็นทางที่ถูกต้องแล้วล่ะชิงสุยดีใจมากที่เห็นเด็กหนุ่มประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้พี่ชิงสุยยังไงข้าก็เป็นเจ้าอ้วนน้อยข้าไม่เคยเปลี่ยนไปหรอก ข้าไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้ของข้าวันนี้คือพี่ชิงสุยดังนั้นวันนี้ใครก็ตามที่จะทำร้ายท่านก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อนเด็กหนุ่มร่างท้วมไม่สนใจสถานการณ์ใดๆเขาประกาศออกมาอย่างชัดเจน คำพูดของเขาทำให้ทุกคนตกใจอีกครั้ง นิกายพุทธองค์ทองคำมีอำนาจและมีผู้ฝึกตนหัวกะทิจำนวนมากมายและเด็กหนุ่มร่างท้วมก็ถือเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งของรุ่นผู้ซึ่งมีความสามารถและพลังมหาศาลที่นานๆที่จะหาพบได้ใน1 ล้านคนและตอนนี้คนที่มีอัจฉริยะเช่นนั้นสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันในเวลาเดียวกัน คนที่เหลือจึงรู้สึกประหลาดใจโดยเฉพาะผู้ก่อตั้งที่สัมผัสได้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ อีกฝ่ายเริ่มจะได้เปรียบกว่าพวกเขาแล้ว คนอื่นๆมองเด็กหนุ่มร่างท้วมและผู้ก่อตั้งสลับกันท่าทีของเด็กหนุ่มที่ตั้งตนปริปักษ์กับทุกคน นิกายพุทธองค์ทองคำคนอื่นๆจึงมองไปยังผู้ก่อตั้งอย่างอยากรู้ว่าเขาจะจัดการกับสถานการณ์เช่นนี้อย่างไร เพราะยังไงซะเด็กหนุ่มร่างท้วมก็คือสาวกคนหนึ่งของเขา และยังเป็นคนที่ผู้ก่อตั้งภูมิใจมากที่สุดเจ้าอ้วนน้อย ผู้ก่อตั้งตะโกนเรียกชิงสุยไม่คิดว่าผู้ก่อตั้งจะเรียกเด็กหนุ่มเช่นนั้นเหมือนกัน ชิงสุยไม่รู้ว่ามีเพียงอาจารย์ของเด็กหนุ่มเท่านั้นที่จะเรียกเขาเช่นนั้น ยิ่งกว่านั้นเด็กหนุ่มยังมีพลังที่แข็งแกร่งกว่ารุ่นพี่ของเขาเสียอีกจนคนอื่นๆยอมรับเขาในฐานะผู้ฝึกตนอาวุโสและอื่นๆอีกมากมายแต่เบื้องหลังทุกคนมักเรียกเขาว่าพระอสูร เด็กหนุ่มหันไปมองผู้ก่อตั้งสลับกับชิงสุยที่นิ่งเงียบก่อนจะมองผู้ก่อตั้ง ท่านอาจารย์ตอนที่ข้าออกเดินทางพร้อมกับท่าน ท่านเคยให้สัญญากับข้าว่าท่านจะละเว้นตระกูลชิงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม และถ้าหากตระกูลชิงมีเรื่องยากลำบาก ท่านก็ยินดีจะช่วยไม่ใช่หรือ ผู้ก่อตั้ง นิ่งเงียบอย่างตกตะลงเพื่อให้เด็กหนุ่มออกเดินทางไปพร้อมกับเขา เขาเคยให้สัญญากับเด็กไว้รวมถึง หากวันใดที่เด็กหนุ่มต้องการกลับไปยังตระกูลชิง เขาจะไม่มีทางหยุดเด็กหนุ่มได้ และ ถ้าตระกูลชิงเกิดเรื่องยากลำบากเขาจะต้องช่วยเหลือตระกูลชิงแต่เขาก็ไม่เคยคิดว่านิกายพุทธองค์ทองคำจะเกิดเรื่องกับตระกูลชิงจริงๆผู้ก่อตั้งไม่ได้สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกมากนัก ยิ่งกว่านั้นเขาก็อยู่ที่มหาทวีปธรรมไตรแม้เขาจะเคยได้ยินเรื่องราวของชิงสุยเขาก็ไม่เคยคิดว่าชิงสุยจะมาจากมหาทวีปเมคามรกตและถึงแม้ชิงสุยจะมาจากมหาทวีปเมคามรกตผู้ก่อตั้ง ก็ไม่เคยคิดว่าชิงสุยจะมาจากตระกูลชิงที่เด็กหนุ่มเคยพูดถึงเขารู้ถึงความสามารถของตระกูลชิงในอดีตจึงเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ชายหนุ่มจะฆ่าสาวกในกลุ่มผู้อาวุโสของนิกายได้อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือชิงสุยคือคนของตระกูลชิงและผู้ก่อตั้งก็เป็นคนรักษาคำพูดแม้โอกาสที่จะเกิดเรื่องแบบนี้จะเป็นศูนย์แต่เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของเด็กหนุ่มชิงสุยก็นิ่งอึ้งเช่นกัน เขาไม่คิดว่าเด็กหนุ่มจะคิดถึงเรื่องของตระกูลชิงไว้ในใจตลอดเวลาจนถึงขั้นสร้างเงื่อนไขที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ตระกูลชิงก่อนที่เขาจะออกเดินทางถึงแม้นิกายพุทธองค์ทองคำจะไม่เคยช่วยเหลือตระกูลชิง แต่เงื่อนไขนี้กำให้ชิงสุยทราบถึงความรู้สึกของเด็กหนุ่มเป็นอย่างดีที่ชิงสุยก่อนท่านจะไปท่านเคยบอกให้ข้าตอบแทนบุญคุณคนที่ช่วยเหลือแม้จะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตามคำพูดของเด็กหนุ่มทำให้ทุกคนนิ่งเงียบ ชื่อเสียงของพระอสูรในนิกายพุทธองค์ทองคำนั้นค่อนข้างโด่งดังและเขาก็มีผลงานระดับต้นๆท่ามกลางคนรุ่นราวคราวเดียวกันแม้แต่คนอายุน้อยที่แข็งแกร่งในนิกายพุทธองค์ทองคำก็ยังรู้สึกว่าด้อยกว่าเขาบรรพบุรุษอาวุโสสูงสุดในตอนนั้นเองผู้ก่อตั้งโค้งคำนับให้ชายชราที่รูปร่างผอมเพรียวฮ่าฮ่าพ่อหนุ่มเจ้าแข็งแกร่งมาก มีใครเคยบอกไหมว่าร่างกายของเจ้านั้นพิเศษและมีคุณสมบัติเทียงเคียงพระพุทธเจ้าชายชรายิ้มและกล่าวอย่างเหนือความคาดหมายทุกคนมีคนบอกข้าว่าข้าเหมาะที่จะราชันหุ่นเชิดอย่างทั้งเก้าแต่คน นั้นถูกฆ่าไปแล้วชิงสุยยิ้มและมองชายชราท่าทางของชายชราไม่ได้เปลี่ยนไปเขารู้ว่าชิงสุยอยากจะสื่ออะไรเขาลังเลก่อนจะถามพ่อหนุ่มเจ้าอยากพาเจ้าอ้วนน้อยไปกับเจ้าหรือ ชิงสุยนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มเขารู้ว่านิกายพุทธองค์ทองคำกำลังกังวลเรื่องอะไรแม้ว่าเขาจะสูญเสียผู้อาวุโสทั้ง10แต่นั้นก็เป็นเพียงแค่คนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นความเสียหายที่เขายังยอมรับได้ แต่แน่นอนว่าชายชราคนนี้คงยังอยากรักษาตำแหน่งในนิกายพุทธองค์ทองคำและไม่คิดเรื่องการสูญเสียนั้นเท่าไรและตอนนี้สิ่งที่เขากำลังกังวลคือการสูญเสียคนที่มีความสามารถอย่างเด็กหนุ่มร่างท้วมพี่ชิงสุย ข้าคิดถึงพวกท่านมากแม้จะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นข้าก็จะกลับมาตามหาพวกท่านอยู่ดีเด็กหนุ่มบอกด้วยสีหน้ามุ่งมั่นแล้วอาจารย์ของเจ้าละชิงสุยยิ้มและถามอาจารย์ดีต่อข้ามาก เขาจะเป็นประมุขของข้าตลอดไปข้าจะไปเยี่ยมเขาแน่ถ้าข้ามีเวลาเจ้าอ้วนน้อยผู้ก่อตั้งเรียกเด็กหนุ่มด้วยน้ำเสียงที่ยากจะเข้าใจอารมณ์เจ้าอ้วนน้อย ถ้าเจ้ายังอยู่ที่ในนิกายพุทธองค์ทองคำข้าก็จะยกตำแหน่งของข้าให้เจ้าต่อชายหนุ่มร่างผอมคิดก่อนจะพูดอย่างใจเย็นสิ่งนี้ทำให้ทุกคนในนิกายพุทธองค์ทองคำแข็งเป็นหินชายชรามีตำแหน่งอะไรในนิกายกันแน่ เขาคือผู้อาวุโสสูงสุดของทั้งนิกายพุทธองค์ทองคำ ทุกคนหรือนิกายย่อยอื่นๆต่างนับถือเขาในฐานะบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งผู้อาวุโสสูงสุดในตอนที่เด็กหนุ่มกำลังจะพูดอะไรบางอย่างชายชราก็ยกมือขึ้นแล้วกล่าวเจ้าอ้วนน้อยไม่จำเป็นที่จะต้องรีบปฏิเสธข้าหรอก นี้เป็นแค่ชื่อตำแหน่งเท่านั้นเจ้าจะต้องช่วยเหลือนิกายพุทธองค์ทองคำเมื่อนิกายตกที่นั่งลำบากแน่นอนว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะสามารถสั่งทั้ง9นิกายย่อยในนิกายพุทธองค์ทองคำได้ตามใจเจ้า ไม่มีใครในนิกายพุทธองค์ทองคำจะขัดใจเจ้าได้เจ้าจะทำอะไรตามใจเจ้าก็ได้เมื่อชายชราพูดเช่นนั้นเขาไม่ได้มองเด็กหนุ่มแต่กลับมองชิงสุยแทนสายตาของเขาจ้องชิงสุยไม่วางตาตั้งแต่แรก เพราะเขารู้ดีว่าเด็กหนุ่มเชื่อฟังคำของชิงสุยมากขนาดไหนเด็กหนุ่มไม่ได้พูดอะไรหลายปีผ่านไปและชิงสุยตระหนักได้ว่าเด็กหนุ่มเปลี่ยนไปมากเพียงใดเขาซื่อตรงและซื่อสัตย์สายตาของเขาเต็มไปด้วยไหวพริบ ท่านประมุขในตอนนี้เรื่องทุกอย่างก็กลายเป็นเช่นนี้แล้วก่อนอื่นขอให้ท่านทำตามเงื่อนไขก่อนแล้วพวกเราจะลืมเรื่องเกี่ยวกับวันนี้ไปและเราจะยินดีจะรับฟังเงื่อนไขของท่านตามที่เจ้าอ้วนน้อยต้องการ อย่างไรก็ตามข้าต้องการให้ท่านให้อิสระแก่เห่าหยุนเผิงชิงสุยมองชายชราและกล่าวอย่างได้ใจความฮ่าฮ่าพวกเราจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ได้อย่างไรถือซะว่าตอนนี้พวกเราเสมอกันแล้ว เจ้าอ้วนน้อยเห็นดีเห็นงามอย่างไรก็ตามนั้นแต่ถ้าเจ้าต้องการให้ห่าวหยุนเผิงเป็นอิสระก็ย่อมได้แต่ถ้าห่าวหยุนเผิงต้องการไปจากนิกายพุทธองค์ทองคำเขาจะไม่เกี่ยวข้องกับ นิกายพุทธองค์ทองคำอีกต่อไปและเขาจะไม่ใช่คนของเราอีกแต่ก่อนอื่นเจ้าต้องเอาชนะข้าก่อนชายชราพูดอย่างรอบคอบชิงสุยไม่ใช่คนโง่และเขารู้ว่าความตั้งใจของชายชราคืออะไรถ้าเขาแพ้เขาจะต้องตาย แล้วชื่อเสียงนิกายพุทธองค์ทองคำก็จะหวนกลับมาและเจ้าอ้วนน้อยจะอยู่ที่นิกายต่อไปเพราะอาจารย์ของเขาดูแลเขาอย่างดีและเวลาที่ผ่านมาหลายปีก็ย่อมสร้างความผูกพันระหว่างทั้งสอง แต่หากเขาแพ้ก็จะไม่เกิดผลเสียกับเขาเท่าไรนักเพราะเจ้าอ้วนน้อยเป็นคนรักษาคำพูดถึงจะออกมาจากนิกายแต่เจ้าอ้วนน้อยก็ไม่ลืมบุญคุณแน่อีกทั้งเขายังเป็นเหมือนเบื้องหลังที่คอยสนับสนุนเจ้าอ้วนน้อยอย่างเงียบๆอีกด้วยและถ้าเจ้าอ้วนน้อยไม่รักษาสัญญาชายชราไม่มีทางปล่อยให้เป็นเช่นนั้นแน่ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชายชราก็ยังได้เปรียบทั้งสองทางฮ่าฮ่าข้าให้สัญญากับท่านแต่ข้าต้องขอบอกก่อน ข้าจะไม่ยอมท่านง่ายง่ายแน่ถ้าเกิดอะไรขึ้นนั้นหมายถึงข้าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วชิงสุยยิ้มและกล่าวชายชราสัมผัสได้ถึงคำใบ้บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในสายตาที่กำลังยิ้มอย่างเย็นชาของชิงสุยแน่นอน ข้าก็ไม่อ่อนข้อให้เจ้าเช่นกันทันใดนั้นเองพลังของชายชราก็เพิ่มสูงขึ้น 1,000 ดาราชิงสุยขี่มังกรอัยราเกล็ดทองคำและมุ่งไปข้างหน้าในตอนนั้นเองไม่มีใครกล้าประมาทอีกฝ่ายแม้ว่าชิงสุยชนะผู้ก่อตั้ง ในตอนแรกเขาก็ยังคงใช้เขตแดนแห่งราชัน ในตอนนี้ชิงสุยไม่กังวลอะไรแล้วเขารู้ว่าชายชรานั้นมีความสามารถพิเศษในด้านพลังวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชิงสุยสนใจ และตอนนี้ชิงสุยเลือกที่จะเก็บค้อนดาราเทพอัศนีพยุหราชลงไปก่อน เริ่มได้เลย ชายชรามองชิงสุยและยิ้ม เขาหยิบไม้เท้าห้าสีที่ยาวประมาณ1 เมตรขึ้นมาไว้ในมือ ช่างเป็นอาวุธที่ล้ำค่าอีกชิ้นหนึ่ง ชิงสุยมองดูไม้เท้านี้คือไม้ที่สร้างจากหินห้าสีซึ่งดูเหมือนจะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าหยกพยุหราชและหินอุกาบาตมันมีคุณสมบัติในการเพิ่มพลังวิญญาณของเจ้าของและมีความสามารถในการโจมตีพลังวิญญาณของคู่ต่อสู้ มีสิ่งของไม่กี่อย่างที่สามารถเพิ่มพลังวิญญาณของผู้ครอบครองได้หรือใช้ในการโจมตีพลังวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามยิ่งกว่านั้นหินห้าสีก็ถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเมื่อได้ยินคำพูดของชายชราชิงสุยไม่พูดพร่ำก่อนเขาจะโยนเครื่องรางสวรรค์พันธนาการกายาไปทางชายชรา400 ดารา ชิงสุยตกตะลึงนี้อาจหมายความว่าชายชรามีพลังเพียง 8,000 ดาราทั้งที่พลังของไม้เท่านั้นเป็นสิ่งที่มีพลังน่ากลัวและชายชราก็ดูไม่ใช่คนที่มีพลังเพียงเท่านั้นชิงสุยเดาว่าชายชราอาจจะใช้ทักษะอะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่ของเขาเอง เช่นเดียวกับที่ชิงสุยกำลังใช้อยู่ ชายชราขยับไม้เท้าก่อนภาพขนาดใหญ่จะปรากฏขึ้นรอบๆตัวเขาหนึ่งในนั้นลักษณะเหมือนราชสีห์ภาพนั้นมองเห็นได้ชัดมากและมันกำลังอยู่รอบตัวชายชรา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ